พี่น้องคุยกันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะแม่อ้อ
อันนี้มาดูน้องรุ่งเลี้ยง น้องรุ่งเลี้ยงน้องนะครับผม โอ้แม่แก้วโอ้โอ้โอ้แม่แก้วอาละวาดแม่แก้วโอ้ น้อง เออเออเออโอ้โห โอ้แม่แก้วแม่แก้วเป็นไรโอ้โอ้โอ้ แม่แก้ว โอ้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 จะพังให้ได้จะพังจะดึงโซ่ขาดให้ได้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูดูแม่แก้วครับดู น้อง น้องดวงใจหนีไม่เล่นกับพี่รุ่งนะครับผมแม่แก้วอาละวาดใหญ่เลยครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ดู
กลัวเหมือนกันนะคะแม่แม่
ดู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  อ่า พี่รุ่งทำอะไรพี่รุ่งทำอะไรโอ้ดูดู
กลัว กลัวแม่แก้วค่ะ
ดูแม่แก้วโอ้โอ้ เอาแก้วเอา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 แก้วเอา โอ้แม่แก้วทำอะไรโอ้ โอ้ แม่แก้วทำอะไรฮะฮะฮะถอยถอยถอย โอ้โห ดูดูดูครับดู นี่ครับ สาเหตุที่แม่แก้ว โวยวาย โอ้ดูดูดูครับ พยายามจะดึงโซ่ให้ขาดให้ได้ครับผม เพราะว่าลูกหนีออกไปเที่ยวนอกบ้านครับผม โอ้ ดูครับ นี่ครับ มาเล่นกับพี่รุ่งครับ พี่รุ่งก็เล่น เล่นหรือกลัวหรือกลัวน้องนี่ครับพี่รุ่งพี่รุ่งทำอะไรนี่ กลัวน้องบ่
รอบนั้นกลัวน้องรอบนี้ไม่กลัว
โอ้
รอบนี้ไม่กลัวน้อง
โอ้ดู
แม่แก้วนี่คือห่วงลูก
เอาอัน แม่แก้วก็อาละวาดใหญ่เลยครับแม่แก้วโอ้โอ้โอ้
แม่แก้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
โอ้ น้องดวงใจก็มาเล่นกับพี่ไม่สนใจแม่นะครับผมอยากเล่นกับพี่ เล่นกับแม่ไม่สนุกอยากจะเล่นกับพี่ครับผม เล่นกับพี่ดูถ้าจะสนุกกว่านะครับ ดู
แม่แก้วลูกแม่แก้วอันตรายค่ะคุณแม่สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ดู ไม่สนแม่นะครับมามาอยู่กับพี่
แก้วแม่แก้ว
ดูดูครับดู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  ตัวอาการของแม่แก้วตาหวงลูกนะครับ โอ้ นี่มาแล้ว มาแล้วโอ้ชื่นใจ ชื่นใจโอ้ โอ้ ลูกเอ้ย มาอยู่กับแม่นะอย่าไปอยู่กับพี่นะ อ่า เออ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 ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรโอ้ เออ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  โอ้ เออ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  อืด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  เออโอ้ อึบอึบอึบ ขอ ขอปล่อยของเสียก่อนขอปล่อยของเสียก่อนเออเออ
เก็บเลยแรงด้วย ขอบคุณแม่ซัมซุงนะคะ
เออโอ้โห โอ้เออ โอ้ดูดู
ยังไม่เสร็จเลย
เออเออ
อ้าวอ้าว
อ่ะ
อ้าวโอ้ยอย่าใกล้เด้อ
อึบอึบอึบ
ยังไม่เสร็จ
ออกมาเล่นกับพี่เออ เล่นเสร็จก็มาวิ่งมาหาแม่ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะโวยวายนะครับเดี๋ยวแม่จะโวยวายเดี๋ยวแม่จะดุให้ อ่า อ่าเล่นในข้อก่อนเล่นในข้อก่อน อ่า มาแล้ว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 วิ่งไปหาพี่แล้วพี่เป็นยังไง พี่จะทำยังไง
แม่แก้วค่ะแม่แม่แก้วค่ะ
โอ้
แม่แก้วจ๋า
ไหน
น้องดวงมาเล่นกับลูกหน่อยนะ
อ่ามาเล่นกับพี่เป็นไงอ่าพี่พี่ พี่จ๋าหนูเล่นด้วยพี่จ๋าหนูเล่นด้วยอ่ะ ดูเล่นกับพี่น่าจะสนุกกว่าแม่นะ
ขออภัยนะคะ
อืม
น้องดวงใจร่าเริง
อ่ะ
ค่ะ
อ่า
น่ารักนะคะขอบคุณค่ะ
ดูดู อ่าวิ่งไปหาแม่ก่อนสักแป๊บนึงอ่ะ วิ่งไปวิ่งอ่ะ เจอของเล่นเจอของเล่น เอาเอาเอา
มาเดี๋ยวพักไป
เอาเอาโอ้โหเล่นจนไม้หลุดเลย อ๊บอ๊บอ๊บ อ่า ทำอะไรทำอะไรนี่มาทำอะไรนี่ฮะ ฮะ เล่นกับพี่หน่อยเล่นกับพี่ พี่ก็ออกจะแยงแยงน้องนะ <laughs> ไม่ค่อยกล้าเล่นกับน้องนะครับ เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ดูดูดูครับแม่แก้วตาแม่แก้วตาโอ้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  แน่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  แน่แน่ แน่ แน่อะอะ ห่วงลูกนะครับผม เรียกลูกมาไม่ได้ก็ อาละวาดไปทั่ว จะพังคอกพัง รถไปซะแล้วนะครับผม นี่ ดู ดูน้องนี่ก็มาเล่นเพลินเลยครับไม่สนใจแม่ โอ้ ไม่สนเลยว่าแม่จะเป็นยังไง ขอหนีเที่ยวก่อน ขอหนีแม่เที่ยวสัก
สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่ง
แม่มนฤดีนะคะดีใจที่ได้มา
มาเล่นกันเนาะเล่นกับพี่รุ่งก่อน อึ๊บอึ๊บอ้าอ้าวิ่ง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 เอ้ย โอ้ยเนาะ จังแมนมวนเขาเนาะโอ้อ๋อ มวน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  อ่า หาวแห้งเนาะ ฮึบ อ่าวิ่ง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  เออเออเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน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  อ่า อ่าถูกับไม้หน่อยถูกับไม้หน่อยเออคันคันคัน คันเออ คันคันเออ ไปเล่นกับพี่ก่อนเล่นกับพี่ก่อน ไปไหนไปไหนไปไหนนะกะละมังกะละมังกะละมังเออโอ้โอ้กะละมังเนี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัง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  พัง พังไปทั่วเลยครับ พังไปทั่ว ไม่ใช่ต้องหาไม้มากั้นอีกบ่นี่นะ
น้องดวง
อ่า
อ่านอ่านพ่อ
แน่แน่แน่โอ้โอ้จะปีนเสาแล้วปีนเสาแล้ว
แม่แล้วพ่อ
ไปไหนไปไหนนะไปไหน
แล้วค่ะแม่แม่เริ่มซนมากแล้วนะคะ
ไป ไปไหนไปไหน
เริ่มซนมากแล้วดูแม่แก้วดูแม่แก้วฝั่งนั้น
ฮะ ฮะ ไปไหนนะไปไหน
น้องดวงเริ่มซนมากแล้วนะลูก
แน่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  กลับเลยกลับเลยกลับเลย
กลับกลับ มาเรียกไปแล้วนะคะ
กลับเลย กลับเลย กลับ
น้องดวงกลับคืน
อ่ะ พี่ก็จะพยายามเรียกน้องนะอ่ะพี่เรียกน้องน้องก็ไม่ได้สนใจเลยอ่ะ จะเล่นอย่างเดียวเขาจะเล่นซนอย่างเดียว เออเออเออดูดูพี่ทำอะไรเออ จะเรียกน้องหรือว่าจะชวนน้องเล่นเนี่ย โอ้นะแม่แก้วตาเรียกเรียกน้องดวงใจแล้วไปไหม ไปไหมเรียกแม่เรียกไปไหม ไม่สนไม่สน ไม่สนแม่ <laughs> โอ้
วัน
แน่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  อ่าค่อยค่อยไปไกลขึ้นทุกวันแล้วนะไป หนีเล่นไกลแล้วไปไหนอีกไปไหนอีก
อยากกินข้าวน้อยๆ
อืม โอ้ อึบอึบอึบ
พี่ลุงพี่ลุงเป็นยังไงคะลูก พี่ลุง
อ่ะ <laughs> ปิงปิงก็ขาปิงก็ขา นานนานโอ้ย อึบอึบอึบ เออเออ อืม ไปแล้ว เออ ไปแล้วไปหาอ้อม อ้อมอกของแม่แล้ว กลับเข้ามาเล่นในคอกแล้วอ่ะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอึ๊บอึ๊บอุ๊บไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น <laughs> อ่ะอุ๊บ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 สนุกเลยสนุกเลยโอ้โหเอ้ยเอ้ย สนุกเลยครับ อึ๊บอึ๊บ ตุ๊กตาหรือฟุตบอลเนี่ยตุ๊กตาหรือฟุตบอล อ่ะจะเป็นอะไรช่างขอเตะไว้ก่อนนะครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปไหนไปไหนเนี่ยไปไหน ไปไหน ไปไหน แน่ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาเออเออไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นเก้าอี้ไม่เล่นเอ้ยนั่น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  จะพังเก้าอี้แล้วจะพังเก้าอี้แล้วไม่เอาลูก
อ๋อพี่ลุงเรียกน้องหรือเปล่านะลูกน้องมาเล่นด้วยหรือเปล่าคะมาเล่นกับพี่ลุงเร็ว อุ้ยเต็มขาเลยนะคะน้องดวงลูก ดีนะกลิ่นไม่แรง ไม่มีกลิ่นน้ำแม่ มีทุกวันนะคะ
ก็ขอ
ไม่ลงทุกวันเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปนะครับผมจะได้ไม่พลาดความน่ารักของ น้องดวงใจน้องรุ่งฟ้าของเรานะครับผม
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ